สวัสดีครับ วันนี้มีเหรียญพิธีดีนะครับ เป็นเหรียญของกรุงเทพมหานครนะครับ เหรียญนี้นะครับ สวยๆนะครับ ใส่กรอบนะครับ พร้อมขึ้นคอได้เลยนะครับผม สภาพสวยงามมากนะครับ เป็นเหรียญ สองร้อยยี่สิบห้า ปีองค์พระหลักเมืองนะครับนะครับ จัดสร้างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับผม นี่ครับ ด้านหน้าก็จะมีเสาสองเสานะครับ เสาสั้นเสายาวนะครับ เป็นเสาหลักเมืองกทมนะครับผม นี่ครับ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นพระเจ้าห้าพระองค์นะครับผม
ประวัติ และปฏิปทา
นี่ครับมีพระเจ้าห้าพระองค์นะครับ
หลวงพ่อคง
เดี๋ยวผมจะส่องให้เพื่อนๆดูนะครับเผื่อมีเพื่อนๆพี่คนไหนสนใจนะครับ
ติสเทโว วัดหนองเหนือ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
เป็นพระ
หลวงพ่อคงท่านเกิดเมื่อวันเสาร์ที่ยี่สิบ
หลักเมืองของกรุงเทพมหานครนะครับจัดสร้างวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ
ตุลาคม ปีพุทธศักราชสองพันสี่ร้อยห้าสิบหก
เมษายนสองพันห้าร้อยห้าสิบนะครับ มีเกจิดังๆร่วมปลุกเสกนะครับ
ตรงกับวันแรมแปดค่ำ
ร่วมปลุกเสกมากมายนะครับผมในยุคนั้นนะครับผม
เดือนสิบเอ็ด ปีจอ อุปสมบทในเดือนหก
นี่ครับพุทธคุณสุดยอดนะครับแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับรับประกันแท้นะครับองค์นี้นะครับ
ตรงกับปีพุทธศักราชสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า อายุยี่สิบสามปี
เดี๋ยวสอง นี่ครับ ด้านหน้าก็จะเป็น
พระครูสารกิจปัก
เสานะครับ
อนามัยไทย
เสาหลักเมืองสองเสานะครับดูความคมนะครับเป็นทองแดงผิวไฟนะครับ
อำเภอเมือง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
สภาพสวยๆนะครับ
เป็นพระอุปัชฌาย์
นี่ครับ
พระอาจารย์ชุ่ม
สภาพสวยมากนะครับดูความคมนะครับ
วัดหนองเหนือ
ต้นเสานะครับ
เป็นพระธรรมวาจาจารย์ พระอาจารย์ทองวัดหนองเหนือ เป็นพระอนุสาวนาจารย์ หลวงพ่อคง
ผิวไฟนะครับสวยๆผิวไฟนะครับ
วัดหนองเหนือ ถึงแก่มรณภาพเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ด
นี่ครับ จะสร้างยี่สิบเอ็ด นะครับผม
มกราคม ปีพุทธศักราช
ยี่สิบเอ็ดเมษายนนะครับ
สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ รวมสมุอายุได้เจ็ดสิบแปด
ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบนะครับผม
ปี ขณะที่ท่านต้องการสร้างบารมีในทางโลก
เหรียญนี้นะครับ ใครสะสมนะครับ พระกรุงเทพมหานครนะครับ
ต่างดิ้นรน เสาะแสวงหาสิ่งอันเป็นประโยชน์ทั้งหลาย
พระพุทธคุณนะครับ พระพิธีดีนะครับผม
เพียงให้ได้มาเพื่อสนองความอยากของตน
องค์นี้นะครับแนะนำนะครับ นี่ครับ สองร้อยยี่สิบห้าปี
โดยเข้าใจว่า
องค์พระหลักเมืองนะครับ
สิ่งที่ได้มานั้นเป็นสิ่งดี
ด้านหน้าเป็นเสาสองเสานะครับ
และศรัทธาผู้ปฏิบัติดี เพื่อขอบารมี
ทองแดงผิวไฟนะครับ
หรือความเป็นมงคลจากท่าน
นะครับลักษณะนะครับ
หวังมงคลนั้น
ใส่กรอบตลับเงินเรียบร้อยนะครับผม
ช่วยส่งเสริมให้ตนพบความเจริญในทางโลก
พร้อมขึ้นคอนะครับผม
ยิ่งยิ่งขึ้นไป
ด้านหลังเป็นพระเจ้าห้าพระองค์นะครับ
ขณะเดียวกัน ผู้บำเพ็ญบารมีในทางศาสนา
ครับ องค์แรกนะครับพระทรงเมืองนะครับ
ต่างเห็นโทษของกิเลส มุ่งมั่น
ดูความคมนะครับแกะได้สวยมากนะครับ
หมั่นบำเพ็ญเพียรภาวนา ปฏิบัติธรรมเพื่อทำลายข้าศึกแห่งกิเลสนั้น
เป็นพระทรงเมืององค์ที่สองนะครับ พระเสื้อเมืองนะครับผม
ลงเสีย หลวงพ่อคงติสเทโวเพชรแท้อีกรูปหนึ่งแห่งกรุงเก่า
นี่ครับ คมมากนะครับ ดูสีผิวนะครับผิวไฟ
เมืองอยุธยา ท่านเป็นพระที่เคร่งครัดในพระธรรมวินัย
สะท้อนจากแสงเลยนะครับ
ทั้งข้อวัดปฏิบัติ
สวยมากนะครับ องค์ที่สาม
เจริญสมาธิภาวนา
พระการชัยศรีนะครับ
ตามคำสั่งสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
นี่ครับ องค์ที่ห้านะครับ
ด้วยปฏิปทาอันเรียบง่ายด้วยญาณสมถะของท่านทำให้ผู้ใดได้กราบไหว้ต่างเคารพและศรัทธา
เจ้าหอกลองนะครับผม เจ้าหอกลอง นี่ครับ แล้วก็เจ้าเจตคุปนะครับ
ในแต่ละวันจะมีลูกศิษย์ทั่วสารทิศ
ห้าพระองค์นะครับ
เข้ามาทำบุญกับท่าน
นี่ครับ
และต่างทราบกันดีว่า
ห้าพระองค์นี้ก็เป็น
หลวงพ่อมีดี
พระเจ้าที่ปกปักรักษานะครับประเทศไทยนะครับชาวไทยของเรานะครับผม
หรือมีของดี นั่นเอง ประวัติของหลวงพ่อคงเป็นที่น่าติดตาม
มีในเหรียญนี้นะครับ ออกแบบได้สวยนะครับมีต่อโค้ดนะครับโค้ดคมๆนะครับ
แต่ก่อนที่เราจะได้ทราบถึงประวัติของท่าน ขอกล่าวถึงประวัติ
นี่ครับ ลักษณะโค้ดนะครับ
ของคุณพ่อสุวรรณสิรินุกูล
มีโค้ดตรงกลางหนึ่งโค้ดนะครับแล้วก็ run number นะครับ
บิดาเจ้า ศรัทธา ซึ่ง ถือเป็นบุคคลสำคัญอย่างยิ่ง
run number ห้าศูนย์สามเก้านะครับ
เพราะท่าน เป็นผู้ทำให้ชื่อหลวงพ่อคง
สวยๆนะครับรับประกันแท้นะครับถ้าเพื่อนๆพี่ๆคนไหนสนใจนะครับองค์นี้นะครับ
กุสเตโร อยู่ในหัวใจของลูกศิษย์ทุกคน
ผมเอาที่ห้าร้อยบาทรับประกันแท้นะครับผม
อย่างไม่มีวันลืมตราบจนบัดนี้
ใครสนใจก็ติดต่อ
คุณพ่อสุวรรณเอี่ยมอนุกูล
inbox มาได้นะครับข้อความได้นะครับ
เกิดปีพุทธศักราชสองพันสี่ร้อยสี่สิบ
หรือว่าแอดไอดี ไลน์มาก็ได้นะครับเดี๋ยวผมทิ้ง ไอดีไลน์ไว้เหมือนเดิมนะครับข้างล่างนะครับผม
บวชเป็นสามเณรติดตามรับใช้ขัวแสงวัดเสาตะโก
มีองค์เดียวสวยๆรับประกันแท้นะครับ
วัดดุสิตาราม ซึ่งมีศักดิ์เป็นหลวงอา
พุทธคุณสุดยอดนะครับด้านหลังเป็นพระเจ้าห้าพระองค์นะครับคอยคุ้มครองนะครับผม
อย่างใกล้ชิด และศรัทธาในวัดประดู่ของท่าน ขัวแสงวัดเสาตะโก
ปลุกเสกโดยเกจิมากมายนะครับ
เป็นพระที่เก่งกล้าในวิชาอาคม
นี่ครับ
บำเพ็ญบารมีแก่กล้า
ผิวก็สวยนะครับตึงสวย
ท่านหมั่นแสวงหา
ผิวไฟนะครับ
และศึกษาวิชาอาคมจากพระอาจารย์หลายแห่ง รวมถึงการแลกเปลี่ยนวิชาอาคม
ห้าศูนย์สามเก้าเลขโค้ดนะครับ
จากพระสหายธรรม หลายท่านด้วยกัน
องค์นี้เอาห้าร้อยบาทนะครับ
ส่วนพระสหายธรรมท
รวี่ม
ไปมาหาสู่
รวมส่งให้นะครับ
แลกเปลี่ยนวิชากันอยู่เป็นประจำ
เอาห้าร้อยบาทรวมส่งให้นะครับ
คือหลวงปู่สุข
ปกติเหรียญเปล่าๆเขาก็เล่นกันสี่ร้อย
วัดปากคลองมะขามเฒ่า
ห้าร้อย แล้วนะครับ
หลวงพ่อแข็ง
อันนี้ผมเอา
วัดนกกระจาบเป็นต้น
อ่า มีตลับใส่ให้ไปพร้อมเลยนะครับผมแล้วก็รวมส่งให้ด้วยนะครับเอาแค่ห้าร้อยบาทนะครับ
สามเณรสุวรรณนั้น มีความสนใจ ในวิชาอาคมอยู่เป็นนิสัย
ตกค่าพักแค่สองร้อยกว่าบาทนะครับ
ครั้นเมื่อมีโอกาสติดตามพระอาจารย์
ค่ากรอบก็สองร้อยแล้วนะครับผม
ได้พบเห็นการแลกเปลี่ยนวิชาของพระอาจารย์แต่ละท่าน
ส่งผมก็ส่งให้ฟรีนะครับ
สร้างความปิติยินดีเป็นอย่างยิ่ง
เอาห้าร้อยรวมส่งนะครับองค์นี้นะครับ
ด้วยอุปนิสัยอันนี้
ใครสนใจก็ inbox มาได้นะครับ
สามเณรสุวรรณ
ครับพุทธคุณแคล้วคลาดปลอดภัยเดินทางไปไหนปลอดภัยนะครับ
ได้หมั่นฝึกฝนวิชาอาคม จากขัวแสง
เหรียญเสาชิงช้าไอเสาหลักเมืองนะครับกทมนะครับโอเคครับ
อย่างไม่ย่อท้อ และได้ จดจำ การทดสอบวิชาที่ได้
วันนี้ก็แนะนำเพียงเท่านี้นะครับ
ในแต่ละครั้ง
ใครสนใจก็ inbox มาได้นะครับ
นำมาฝึกฝนจนสำเร็จ
หรือว่าแอดไอดีไลน์มาได้นะครับ
ดวงตาแข็งถึงทั้งความมานะพยายาม
ขอบคุณครับ
ของสาม